กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับเป็นข่าวเล่าเรื่องนะฮะมาถึงช่วงเมืองไทยมีดี
ค่ะ
พาไปดูประเพณีวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่อยู่นะแล้วก็อยากจะให้สืบสานกันต่อไปนั่นก็คือความกตัญญูรู้คุณกับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะในช่วงกันยาตุลาเขาก็จะมีงานประเพณีสารทเดือนสิบ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่เขาก็เรียกแตกต่างกัน
คือจัดช่วงนี้เลยในการทำบุญอุทิศ
ใช่
อุทิศให้กับบรรพบุรุษ
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้เป็นชาวไทยเชื้อสายมอญนะครับคุณผู้ชมครับแล้วคงอนุรักษ์เอาไว้อยู่นะฮะ
อืม ค่ะ
สำหรับประเพณีสารทเดือนสิบหรือว่าประเพณีที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็คล้ายๆกับวันสารทจีน
อื
แต่ถ้าเกิดว่าของคนไทยเราก็จะเรียกว่าสารทไทยนั่นแหละฮะ
ม ค่ะ
ตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบของทุกปี
อา
นี่ ญาติพี่น้องลูกหลานเหลนโหลนก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เวลานี้แหละจะเจอครอบครัว
ใช่
ครบถ้วน
เหมือนสารทจีนเหมือนที่แบบคนจีนไปไหว้บรรพบุรุษเลยเนาะ
ก็จะเจอกันวันนั้นค่ะ
ใช่ นะฮะอ่ะใครมีครอบครัวใครแต่งงานออกเหย้าออกเรือนก็จะมารวมตัวกันนะทางคุณธนากรครับเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญครับบอกว่าสารทเดือนสิบถือว่าเป็นประเพณีสำคัญ
ค่ะ
นะฮะชาวไทยเชื้อสายมอญเขาจะเรียกอีกอย่างนึงว่าการเชิญธงดังโน่
ดังโน่
ดังโน่นะฮะเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ
ค่ะ อา นี่หรือเปล่าพี่อู๋ธงดังโน่
นี่ จะต้องมีธงประกอบไปด้วย
ต้องเอามาด้วยนะคุณผู้ชม
เออ นะถ้าเป็นทางเหนือเขาจะเรียกว่าตุงไหม
อา
อ่าคล้ายๆกันตุงเล็กเอออะไรอย่างเงี้ย
คล้ายๆกันไหมคะแล้วทางเหนือเวลาไปทำบุญก็คือต้องถือตุงไปด้วยหรือเปล่า
ตุงถือตุงแล้วก็เอาไป
อ๋อ
มัดกับ
เอาไปแขวน
ต้นต้นข่า
ค่ะ
หรือต้นคล้ายๆแบบต้นต้นที่มันก้านยาวๆแล้วเขาไปปักบนบนกองทรายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
สำหรับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญเขาก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยลูกหลานก็จะแห่ธงดังโน่ไปที่สุสานหรือว่าที่เก็บอัฐิหรือว่าที่เก็บกระดูกของผู้ล่วงลับแล้วแต่เลย
ค่ะ อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาก็จะไปไว้กันที่วัดฮะ
ค่ะ
อาหารคาวหวานแล้วก็ต้องมีธงดังโน่นี่แหละ
ต้องมี
แห่ไปด้วยแล้วก็ต้องโห่ร้องด้วยเพื่อเป็นการบอกกล่าวไปถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปบอกว่าให้มาทานอาหารคาวหวานที่ลูกหลานเตรียมไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
มารับธงดังโน่ติดตัวไปเพื่อเอาไปไหว้พระจุฬามณีบนสวงสวรรค์
อืม อ๋อ นั่นคือ นี่คือความหมาย ทำไมถึงต้องมีธงดังโน่
ใช่ ถ้าเกิดว่าไม่มีธงเนี่ย
จะเป็นยังไงอะพี่อู๋
ก็ไม่สามารถไปบูชาพระจุฬามณี
อ๋อ
บนสวงสวรรค์ได้
หมายถึงว่าบรรพบุรุษของเราไม่สามารถที่จะมีทางผ่านที่จะไปไหว้ได้อา
เหมือนเป็นธงนำทางอะไรเงี้ยอ่า
ค่ะ
เหมือนกับว่าเวลาจะไปบูชาขึ้นสวงสวรรค์วัด พระจุฬามณีเนี่ยก็ต้องมีธงอ่ะเดินถือไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
บรรพบุรุษก็จะมารับธงแล้วก็กินอาหารข้าวหวานแล้วก็เนี่ย ไปไหว้
อื
นะฮะถ้าเกิดว่าลูกหลานไม่เอาธงมาให้เนี่ย
ม อ้อ
ก็นั่นแหละครับก็จะเหมือนแบบผิดหวัง
ค่ะ
นะบรรพบุรุษก็จะไม่ได้สมหวังเอออะไรเงี้ยทางคุณธนากรบอกว่าสำหรับประเพณีสารทเดือนสิบชาวไทยเชื้อสายมอญทำกันอยู่ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับตรงจุดนี้ก็คือลพบุรีเขาบอกว่า
ก็จะไม่ได้ไปไหว้ เออ
ตรงบางขันหมากจะมีคนมอญอยู่กันเยอะแล้วก็สืบทอดกันมาแต่ไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะแต่ว่าชุมชนที่เนี่ยบอกเป็นชุมชนชาวมอญที่ใหญ่ที่สุดของลพบุรีแล้วแหละเขาก็จะมารวมตัวกันทุกปีแล้วก็สืบสานประเพณีต่อไปฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันเลยนะ เท่าที่เราอ่านกันมาชาวไทยเชื้อสายมอญก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่